ครับก็ต้อง ไม่รู้จะพูดยังไงครับด้วยพิษของ ใบ กัญชานะครับมีสารอยู่ตัวหนึ่งหรือสารหลายๆตัวนะครับอยู่ในใบนะครับ เจ้าตัวหนอนก็กัดกินไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตื่นนะครับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นแล้วนะครับ คงจะแพ้สารอยู่ในใบของ ส่วนในใบของกัญชานะครับ จะปลุกเท่าไหร่ ก็โมแต่ขี้เซานะฮะ เราจะปลุกเท่าไหร่ เจ้าหนอนเขียวก็ขี้เซานะครับ ถามว่ามีการตอบสนองไหม มีแต่ค่อนข้างที่จะเสื่องซึมมากนะครับ ก็ สรุปได้ว่าใบกัญชานะครับ ไม่สมควรที่จะให้หนอนได้กินนะครับไม่งั้นจะเสื่องซึมนะครับ ไม่ได้กิน ใบไม้ก็จะ เหงาหงอยนะครับแต่ข้อดีของ การให้ใบกัญชาเนี่ย หนอนก็จะไม่กัดกินต้นไม้ เราเยอะนะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับหรือว่าเป็นความรู้นะครับว่า ถ้ากลัวใบไม้เนี่ย หมดเกลี้ยงต้นนะครับก็เอาใบกัญชาไปแปะๆตรงที่ใบไม้ ต้นไม้ที่หนอนเกาะอยู่นะครับ ก็จะทำให้ ต้นไม้เราเนี่ย ไม่เสียหายเยอะกว่าเดิมนะครับคือว่าให้หนอนขี้เกียจกินว่างั้นเถอะนะครับ ฝากไว้เป็นความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ นอนอาดลาดเอ็ดเลดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ปลุกเท่าไหร่ไม่ยอมตื่นนะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ